สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้กำลังเคลียร์พื้นที่ปรับปรุงพื้นที่อยู่นะฮะก็มีรถดินนะฮะ รถดินเข้ามาเอาดินเข้ามาไว้ในเขาเรียกว่าถมด้านในเนาะ ถมด้านใน บ้านนะฮะก่อนที่จะเทปูนข้างใน ก็ เมื่อกี้พ่อก็ โชว์นะฮะโชว์สเต็ป ขับรถไถ แล้วก็ปรับพื้นที่เข้าไปด้านในดันเข้าไปเมื่อกี้ก็ใช้เวลา อยู่นานพอสมควรนะฮะอยู่นานพอสมควร ก็ถือว่าประหยัดเวลาใน เอฟ ซี ประหยัดเวลา ถ้าใช้แรงคนเนี่ยโอ้ นาน ถ้าใช้แรงคนนี่ น่าจะนาน แต่นี่เรามีรถไถ เราก็ใช้ดันดันดันเข้ามาแล้ว แรงน้ำหนักของรถไถที่เหยียบเนี่ยก็จะทำให้พื้นแน่นด้วยนะฮะ ทำให้พื้นแน่นด้วยก็เหยียบเข้ามาเรื่อยๆดันเข้ามานะฮะ เอฟ ซี อ่าเป็นที่เล่นสนุกของน้องๆเลยเนี่ย นะฮะเนี่ย สนุกกันใหญ่เลย เมื่อกี้ก็ปรับกันนานพอสมควร เนี่ย เมื่อกี้ก็ปรับ ใช้เวลาปรับประมาณพอสมควรแต่ว่าไม่นานนะฮะแต่ถ้าใช้แรงคนเนี่ยน่าจะทั้งวัน เรามีรถไถมันก็ดีอย่างเงี้ย เอฟ ซี ใช้รถดันเข้าไปคิดว่า น่าจะ ดันเข้ามาเสร็จแล้วก็ เกลี่ยให้เสร็จนะฮะเกลี่ยเสร็จแล้วก็ตรงไหนที่จะเทคานก็จะต้องขุด ตรงไหนที่จะต้องเทคานก็ต้องขุดนะ เอฟ ซี ขุดแล้วก็ วางคานแล้วก็เทอีกรอบหนึ่ง แล้วก็หมักน้ำไว้นะฮะ ดินทราย มันก็มีข้อดีคือถ้าเป็นดินทรายผมว่า มันจะแน่น แต่ถ้าเป็นดินแบบอื่นเป็นพวกหินพวกอะไรพวกนี้บางทีมันไม่ค่อยแน่นนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นก้อนๆมันจะมีรูมีจะมีความเขาเรียกว่า กันไม่ให้ แน่นอ่ะ แต่ถ้าเป็นทรายเนี่ยมันจะ ยุบเข้าหากันได้ผมคิดอย่างนั้นนะ เป็นไงเมย์ เมื่อกี้นี่พ่อมาโชว์สเต็ปนะ
พ่อเหรอ
อืมพ่อเป็นคนมาโชว์สเต็ป
หนูนึกว่ามืดแล้วเนี่ยหนูไม่ได้ออกจากบ้านเลย
เมย์บอกผมว่าพี่เหน่งพี่เหน่งเนี่ยมันจะมืดแล้วนะพี่เหน่งไม่ไม่ไปถ่าย เก็บบรรยากาศข้างนอกหน่อยเหรอ
เมย์ก็นั่งรันตัดคลิปยาวตั้งแต่เช้าไม่ได้ออกมาเลยนะคะ นึกว่ามืดแล้วก็เลยเดินออกมาเอายังสว่างอยู่เลย
อืม อ่า
เอ๊ะ
พาแม่มาดูปรับพื้นที่นะวันนี้พ่อพ่อปรับพื้นที่ข้างหน้าออกให้
ก็ เคลียร์พื้นที่ให้เกตดินเข้าไป
อืม เร็วเนาะแม่เนาะ
เออเร็ว
เร็วมากเลย
แต่ว่า มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าให้เอาเจดีย์ ของที่นี่เคลียร์พื้นที่นี้ปรับ
อ๋อ
ให้ดูดีหน่อย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมแม่
เผื่อ เอฟ ซี มาจะได้ดูดี
เอฟ ซี เข้ามองเข้ามา
เออ
อืม
มองเข้ามาจะได้ดูสวย
โอ้แม่เดี๋ยวนี้แม่ตามใจ เอฟ ซี ขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ก็ต้องเอาใจ เอฟ ซี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ยังไงนะ
โอ้เอาใจ เอฟ ซี
เดี๋ยวจะจัดพรุ่งนี้ให้พ่อเอาเคนมายกแล้วก็ปรับพื้นที่
อืม
ให้สว่างไสวแถวนี้
ตรงนี้ใช่ไหมแม่
ตรงนั้นก็ค่อยขยับไปเพราะว่าของมันก็ยังเหลืออยู่แต่
ครับ
จะเอาสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นี้ออกไปก่อน
อ่า
อันตัวนั้นก็เอาไว้ก่อน แล้วจะปรับตรงนี้ไป
ตัวนี้เอาไว้ก่อน
แล้วก็ไปตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็จะยกหนี
ยกออกตรงนี้ยกออก
เพราะว่ามันมัน ของมัน ชำรุดแล้วมันใช้ไม่ได้
อ่า
เราก็ต้องเอาออกมันกินพื้นที่
เป็นพื้นที่
จัดให้ เอฟ ซี เลยพรุ่งนี้
จัดตามใจ เอฟ ซี เลย
จ้า
โอ้โห วันนี้คนดูคลิปให้นี่แม่หน่อยนี่แบบว่า
เออกำลังใจฟูเลย
ฟูเลยยายหน่อยนี่แบบว่ากำลังใจฟู
<laughs> จ้า ติชมมาเลยจ้าเดี๋ยวจัดไปตามนั้น
คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เออตอน ตอนบ่ายๆนั้นก็ประมาณพันสี่ป่ะ
พันสี่เนาะ
แต่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ไม่ยังไม่ได้ดูเลย
ก็
<laughs> เออ
ทำงานตลอดนะแม่เนาะ
เออ เดี๋ยว
แม่ทำงานตลอด
เดี๋ยวว่างๆจะดู
ครับ
คิดว่าจะขึ้นกว่าเก่าอยู่เพราะว่าช่วงนี้ เอฟ ซี ค่อยติดตาม ไอความเรียบร้อยของบ้านเรา
โอ้โหมี เอฟ ซี ติดตามดูความเรียบร้อยดี เอฟ ซี บางทีผมผมเนี่ยบางทีผมอะแนะนำแม่นะ แม่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะ <laughs> แม่แม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แม่อืมเอาเอา
<laughs> เออ นี่ เอฟ ซี เป็นพิเศษ
พอ เอฟ ซี บอกปุ๊บ
ลูกลูกสามคนเตือนไม่ฟังแต่
อ่า
เอฟ ซี เตือนต้องรีบจัดเลย
จัดเลยนะฮะแต่สิ่งที่
<laughs> เอฟ
เอฟซี
ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
แต่แต่
จัดให้ค่ะ
แต่สิ่งที่ เอฟ ซีแนะนำมา
เพื่อสวยงามของ เอฟ ซี ดูมาจะได้ดูดี
อืมอืม
เนาะ
ครับครับ
แต่ลูกสามคน
แต่สิ่ง <laughs>
<laughs> ไม่จัดให้แต่ เอฟ ซี สั่งมา จั่นเลย <laughs> วิ่งจั่นเลยพรุ่งนี้จัดให้ค่ะเอฟซ
โอเค โอเคประมาณนี้นะคีรับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า ชื่ออะไรครับ นำโชคนำโชค อ่า อีกอันนึงนะ เฮ้ยิ้มด้วยยิ้มด้วย บ๊ายบาย ปากแปร กลับมา กี่ปีแล้วแม่เนี่ย
อ่ะรุ่นนี้ก็ประมาณปีกว่า
อ๋อนี่ปีกว่าเอง
โอ้ยมันมันมันขายมาสามรุ่นแล้วนะสามสามเที่ยวแล้วนี่เที่ยวสาม
อ๋อเที่ยวสาม
เที่ยวสามนี้มันก็ได้เที่ยวแรกมันได้ต้นเดียว เที่ยวสองมันก็ได้ไม่กี่ต้นนี้มันรุ่นสามแล้ว
รุ่นสาม มาเรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี
มาเรื่อยๆค่ะ เอฟ ซี ลูกสามคนไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่ลำบากขนาดไหน
อ่ะรู้
<laughs> นี่แม่มาปลูก
อ๋อนี่แปลงนี้ข้าว
เออ
อ๋อนะ ถึงหลักนั่นเหรอแม่
เออถึงหลักนั้นก็ไปตรงโน้น ก็ไปตรงโน้นตรงที่ไอ้
อืม
คันแทดำๆนั่นนู้นนนน
ดำๆนู่นเลย
เออใช่
โอ้
อีกไม่กี่อีกไม่กี่ กี่เมตรก็จะถึงหมู่บ้าน
อืมผมเพิ่งเห็นนะฮะ
อ่า
อ๋อนี่นี่ เอฟ ซี เสาหลักอยู่นี่เสาหลักอยู่นี่ เสาหลักอยู่นี่นะฮะ
นี่เหลือนี่แปลงนี้ยังเหลืออยู่เขาจะให้อยู่
แล้วก็ถนนอยู่ข้างหลังนู่น
แปลงนี้เขาจะ
ถนนอยู่ไม่ไกลเลย
ซื้อนานแล้ว
อาแม่ถามหน่อยทำไมคนถึงชอบเอาเอาดินมาขายให้แม่
อ๋อก็มันอยู่ใกล้กันเขาไม่มีถนนออกมีมีแต่เรามีถนนออก
อืม อ๋อเรา
เขาก็เลยมาถามขายให้เราขายให้คนอื่นไม่มีใครซื้อไง
อ๋อเพราะว่าไม่มีถนน
เออไม่มีถนนของเราอยู่หน้าถนน
เข้าใจละ
ต้นยางนาค่ะ แถวนี้จะไม่ใหญ่ทางเหมือนแถวแถวนั้นหรอกมันมันเป็นดินแน่น
อันนี้ต้นอะไรแม่
ไหน
นี่ต้นนี้
ต้นจาน
โอ้
ต้นจานมีตำนานคือว่า
ต้น
บ้านโนนจาน ก็มีต้นจานจานแดงนี่มีเยอะ
อ๋อ
เวลาเดือนสามเดือนสี่นี่ต้นจานนี่จะดอกแดงเต็ม
บ้านแม่ชื่อว่าบ้านโนนจานนะฮะ
ใช่ บ้านโนนจาน
พามาเดินเล่นนะฮะ เอฟซี
พามาเดินเล่น
ชมนาวันหยุด
นานๆมาที
นานๆมาทีแต่ปกติเรามาน่ะคือมันเดินไม่ได้ไงเพราะหญ้ามันรก
เออ
มารอบนี้นี่หญ้ามันเตียนแล้วนี่
เดินได้สบาย
ได้เดินได้สบายเลย เสียงนกเสียงกบเสียงเขียด
เป็นธรรมชาติดี
โอ้ตั้งเถียงแถวนี้ก็สบายละ
เนาะตั้งเถียงอยู่นี่ก็สิเย็นดี
เย็นดี
นี่เย็นดีเลย ไม่แน่แล้วโอกาสหน้าจะคูนดินขึ้นตรงนี้มาตั้งตรงนี้ก็ได้
เถียงเล็กๆก็ได้ไหม
แปลงนี้ก็ใช่เด้อ
ฮะ
แปลงนี้ก็ใช่
แปลงนี้ก็ใช่บ่
นี่ นี่ให้นี่
โอ้ ถึงนู่นเลย
นี่
โอ้แม่แอบซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ถึงห้อง
โอ้
ข้าวสวยนะปีนี้
น้องเมย์แม่จะกลับบ้านเดือนมีนาปีหน้านะ จะไปดูหลานแฝด แล้วก็ถ้าเกิดหลานแฝดครบ หนึ่งขวบเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะพามาตะลุยที่ฟินแลนด์ไปดูบ้านซานตาคลอสกัน หรือว่าบ้านซานต้านั่นเอง ดูแลตัวเองนะ แล้วดูแลลูกในท้องด้วย แล้วก็ดูแลสุขตัวเองดีๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ช่วงนี้ลูกดิ้นอาจจะเยอะหน่อยอาจจะนอนน้อย ก็ดูแลสุขภาพนะ คิดถึง
ได้ของหลานมาเพิ่มอีกแล้วน้องเมย์ วันนี้ได้ของหลานชายเยอะเพราะของหลานสาวเยอะแล้วเลยของหลานชายด้วย อันนี้ของเล่น สาว นี่ของสุดหล่อ ต้องถอยใหม่หมดเลยวันนี้